โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับนี่อยู่ใน Roblox กับแบบ Anime Crusaders นะครับผมซึ่งวันนี้จะมาดูตัวละครเช่นเคยนะครับผมตอนนี้จะมารีวิวตัวละครของ โกคูนั่นเองนะครับผมโดยโกคู ของอีโวนะครับก็จะเหมือนกับของ จอมันบูเลยนะครับผมตรงที่ตัวละครนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้สิ ใช้มาจินมาร์กเหมือนกันนะครับอ่ะ มา passive โกคูกันก่อนครับ ใน passive โกคูนะครับผมก็ จะทำ damage ต่อตัวบินเนี่ยนะครับผม หรือตัวแอร์นั่นเอง damage แรงขึ้น 35% นะครับเมื่อโจมตีซ้ำอีกครั้งนะครับผม และทุก ค่าโจมตีนะครับโกคูชาร์จ power strike และทำ damage โบนัสไป 50% นะครับ แล้วก็ทุกๆการฆ่า 10 enemy นะครับผมโกคูจะได้ damage 5% คี3นะครับแล้วก็เพิ่มอย่างนี้ไปสูงสุด นะครับ25% damage แล้วก็ 15%คีนั่นเองครับผมโอเค ตัวนี้เป็นตัวแอร์นะครับเป็นตัววาง heal นะตัวที่ควรจะมีนะครับผมมา เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยครับผมไป มาครับก็ปั๊มตังค์มาเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวโกคูกันเลยดีกว่าครับ มา นี่เลยครับ คูเป็นตัววาง heal นะครับผม เริ่มมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าโจมตีเขานะครับ จะอยู่แบบนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยอะไรไปนะครับ โอเคเอาเช็คเข้าไปครับ ถ้าเราเชื่อคำมีคำห้าครับไปก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ จะปล่อยออกไปอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ไปครับผม ถ้าเราเชื่อว่า instant transmission คำมีคำห้านั่นเองครับผม ก็จะเหมือนการวาร์ปตีนะครับผม รอสักครู่นะครับ วาร์ปตีอีกเลย นะครับ ตัวคูมันจะวาร์ปไปนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ไปครับ ถ้าต่อไปชื่อ Spirit Bomb นะครับ ปุ๊บก็จะเป็น AE Circle วงใหญ่นะครับจะตีช้าหน่อยนะครับแต่ว่า จะเป็น AE Circle วงใหญ่และ damage แรงนะครับผม เป็นตัว Clear Air ที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับผม บวกกับ passive ที่มีการเพิ่มคีนะครับหรือว่าดูการตี 5 ครั้งเนี่ยก็จะมีโบนัส damage นะครับผมแล้วก็ตี ตัวบินได้แรงขึ้นด้วยนะครับ 35% ถ้าตีครั้ง นะครับประมาณนี้สำหรับ โกคูนะครับ อัปเกรดเนี่ยก็ไม่แพงมากนะ ก็ประมาณ 40,000 นะครับนี่ ก็ถูกนะครับผมแต่เราว่าตัวมันถูกนะ ประมาณนี้ด้วยกัน สำหรับการรีวิวโกคูนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ